จารย์หมอรองศาสตราจารย์นายแพทย์ Thira Woratanarat คณะแพทย์จุฬา ท่านแสดงความเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดซึ่ง แสดงความเห็นผ่าน Facebook นะครับ เป็นข้อเสนอ4ข้อเสนอต่อศบคโดยระบุว่า ต่อไปนี้ถ้าจะแก้ปัญหาที่กำลังวิกฤตเนี่ย ให้ศบคเป็นหน่วยงานหลัก พิจารณาวางแผนและจัดหาวัคซีนเอง ไม่ต้องผ่านกระบวนการของกระทรวงหรือหน่วยงานอื่นในระบบปกติ ต้องปรับแผนการจัดซื้อจัดหาวัคซีนใหม่ ให้นายกรัฐมนตรี ยกหูโทรศัพท์ไปเจรจากับบริษัทวัคซีนด้วยตัวเองเพื่อให้ได้วัคซีนมาในปริมาณที่มากพอและรวดเร็ว และเร่งจัดหาวัคซีนชนิด mRNA ซึ่งก็หมายถึงไฟเซอร์และก็โมเดอร์นาถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะเพื่อจะเอามาฉีดเป็นเข็มที่3นะคะกระตุ้นภูมิสำหรับคนที่ได้วัคซีนเข็มแรกหรือว่าได้วัคซีนครบ2เข็มไปแล้ว
ขณะที่คนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเลยเนี่ย
ก็ควรจะได้รับวัคซีนนี้เช่นเดียวกันทั้ง2เข็มนะคะ
เพราะ
สถานการณ์การระบาดเนี่ยมันรุนแรงกระจายไปทั่วและยังไม่มีแนวโน้มว่าจะดีขึ้น
และที่เสนอต่อไปก็คือควรจะอัปเกรดมาตรการเพื่อตัดวงจรการระบาดในขณะนี้ให้ได้
คือ โดยพิจารณาล็อกดาวน์พื้นที่อำเภอจังหวัดหรือภาคที่มีการระบาดหนักเป็นระยะเวลาสั้น2สัปดาห์ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยคุณหมอบอกว่ามันจะเกิดประโยชน์ในการควบคุมโรคและต่อลมหายใจของระบบสาธารณสุขได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพและปริมณฑล
สรุปว่าเสนอล็อกดาวน์กรุงเทพปริมณฑล2 สัปดาห์ เพื่อควบคุมโรคและต่อลมหายใจให้ระบบสาธารณสุขซึ่งตอนนี้ เราบอกไปแล้วช่วงก่อน